แม่ว่าน้องเขาเก่งไหมใบเตย
เก่งนะเสียงเพราะตกใจนิดหน่อยนั่นเองแต่ว่ามันก็คือวูบเดียวก็เห็นสั้นนะ
ตกใจนิดหน่อยแปลว่าอะไรคะ เขาพามากราบวันแรกกริยามารยาทแวบแรกที่เห็น
เรียบร้อยค่ะบอกได้เลยเรียบร้อยใส่กระโปรงยาวด้วยนะ
ความเป็นกุญชรณอยุธยาเนี่ยก็ตระกูลใหญ่
ค่ะ
จะเลือกใครเข้ามาเป็นสะใภ้มาเป็นเขยก็คงต้องมี
อันนี้แหละคือประเด็นคุณแม่ก็เลยคิดว่าเขาคงไปคิดเอาเองเขียนกันเอาเองว่าคุณแม่ไม่ปลื้ม
นี่ทำไมมันหนิดหนมออกข่าวว่ากิ๊กกันจิ้นกันกับน้องใบเตยนะไม่มีใครรู้จักไม่มีทางดังหรอก
ตระกูลพี่เนี่ยคือไม่ต้องอาศัยใครดังก็ดังจ้ะ
รักกันสักขนาดนี้มันก็น่าห่วงใยว่าแม่จะห่วงลูกนะ
มัน ก็ห่วงนะอาจารย์ใครจะบอกไม่ห่วงไม่เชื่อพอเขาโตแล้วเขาต้องมีชีวิตของเขาถูกไหมเชื่อแน่ว่าแมนไม่ทิ้งแม่
กูตายไฟเหลืองแสดงว่ายังไม่มาตรฐานพอก็เลยยังไม่อนุญาตไม่พูดหรอก
ไม่ได้กักหรอกจะไปกักเลยเอาโซ่ไปผูกเขาได้ไหมล่ะ
จริงใจอยู่แล้วกับลูกชายคุณแม่เนาะแต่ว่าตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้ชายละ ไม่รู้ว่าจะเลิกเจ้าชู้ได้หรือยังนะคะ
เลี้ยงลูกยังไงแค่ถึงเรียกออกมาเจ้าชู้น่ะ
เอ๊ะอันนี้
นี่ออกสื่อเลยนะคะเนี่ย
มันตามสายพันธุ์นะ
ว้ายแม่
คุณชอนนะคุณชอนตามสาย เขาหยุดแล้วเตยเอาอยู่
ตายอีหลอบนี้เอาอีกแล้ว
อะไรอีกล่ะ
วงที่สองนี่ยังไม่รู้เรื่องเลยสิลูกเขามั่นกันไปแล้วหรือเปล่านะ
ไม่ได้ก็ถ้ามั่นแม่ต้องรู้พ่อแม่ต้องรู้เราต้องมั่นที่ วางบ้านหม้อสิ
ที่ดงที่ดินรถยังไม่พูดเงินสดๆวางมาในขันหมากเนี่ย10 ล้าน
10 ล้านแค่นั้นเหรอ
อุ้ยตายแล้วตายแล้วแค่นั้นเหรอ
คนดังนั่งเคลียร์ที่ช่อง starmax แซ่บทั้งช่อง